แล้วแกจับมือคุณเทียนด้วยเหรอ
ก็จับมือเหมือนฝรั่งเขาทำธุรกิจกันไงไม่ได้จับมือแบบนั้นซะหน่อย แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันน่ะไม่ยุ่งของของเพื่อนอยู่แล้ว และที่สำคัญนะคุณเทียนเขาไม่มีวันสนใจฉัน แกเลิกระแวงได้เลย
ฉันไม่ได้ระแวงซะหน่อยฉันก็แค่แปลกใจนิดหน่อยนะเพราะว่าปกติเนี่ยฉันไม่เคยเห็นแกจับมือถือแขนกับผู้ชายที่ไหนเลย จนชาวบ้านเนี่ยเขาคิดว่าแกเป็นทอมกันหมดหมู่บ้านแล้ว
เออนั่นแหละเขาอยากคิดอะไรก็คิดไปช่างเขาเถอะ เออนี่ว่าแต่แกจะเอาไงเรื่องประกวดเรียนจะประกวดอยู่หรือเปล่า
ประกวดสิต้องประกวดแน่นอนแล้วการประกวดครั้งนี้เนี่ยนะฉันจะต้องชนะเท่านั้น เฮ้ยกี่โมงแล้วอะ ไม่มีเวลามีเวลาใครมีเวลา เฮ้ยเดี๋ยวฉันมานั่งรถตู้กลับไปนครปฐมก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันมาใหม่
กลับนครปฐมแกจะไปทำไมวะ